สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผม Rtee channel ได้เมนูนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ซื้อมาพี่น้อง จ้ำโป่งครับ ก๋วยเตี๋ยวเกาหลีพี่น้อง เดี๋ยวเทสู่พี่น้องเบิ่งกันครับ มาเกาหลี พาพี่น้องมาเกาหลีมื้อนี้ เนี่ย โอ้ พี่น้อง ผมว่าอาหารเกาหลีที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเทสู่พี่น้องเบิ่ง อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้วยแก้วพี่น้อง <laughs> ฟ้าวโพด ฮ้อนๆ เลยครับ ซื้อมาบางยาเนี่ย โอ้ พี่น้อง คุ้มค่าอีหลีครับ ถืกๆ หนึ่งเด้ เนี่ย นี่เขาเอิ้นว่าจ้ำโป่งครับพี่น้อง เกาหลี ก๋วยเตี๋ยวเกาหลีแหละถ้าบ้านเขา เนี่ย ส่วนอันนี้เป็น <coughs> นี่ครับพี่น้อง เส้นครับ อันนี้เป็นเส้น เลิกงานแล้วก็ซื้อขึ้นมานำเลยครับ อยู่ใกล้ๆ ร้านมันนะ พาพี่น้องมาเกาหลีมื้อนี้ อันนี้สิเป็นเส้นเนาะครับ เห็นบ่ ส่วนอันนี้เป็นแจ่วพี่น้อง อันนี้เป็น คันบ้านเฮาก็สิก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าจาจังเมียนครับผม เนี่ย น้ำซอสมันสิหวานๆ นัวๆ ครับ หอมซอสเกาหลีนี่พี่น้อง เทใส่เส้นเลยครับ เนี่ย มาแต่ไสน้อ เนี่ยพี่น้อง ผมสั่งมาเป็นไอ้จ้ำโป่งผับ ผับนี่คือข้าวภาษาเกาหลีพี่น้อง นี่ครับข้าว ธรรมดาเขาสิใส่เส้นล่ะ แต่ผมสั่งมาใส่ข้าว เพราะว่าเขาซื้อนี่เป็นเส้นมาแล้วเนาะ นี่ ขออนุญาตคนจักบาทครับผม มันเหนียวพี่น้อง เส้นมันเหนียวหนึบดีคือหยังนี่ เขาต้องคนก่อน คนดีๆ พุ้นล่ะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง คันเอาไว้โดนนี่ โอ้ย เส้นมันติดกันครับ เดี๋ยว บ่แพงนี่พี่น้อง สำหรับเฮาอยู่เกาหลีนี่ อาหารอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวกับจาจังเมียนนี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ย ผู้เดียวเลยครับ แขนๆ สองอย่าง <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดครับผม เนี่ย นี่พี่น้อง สิเป็นลักษณะนี้ครับ คนเข้ากันแล้ว เส้นนี่เหนียวนุ่ม เขาเจ้าน่าสิตีแป้งเองนะพี่น้อง ผมเคยไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ ตีแป้งเองสดๆ เลยครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเคียงเขา อันนี้เป็นแจ่วครับ เนี่ยพี่น้อง น้อยหนึ่ง แต่เค็มนี่สุดยอดครับ เค็มๆ หอมซอส อันนี้สิเป็นหัวบูดอง เฮือนหัวไชเท้าดองครับ ดองสีเหลืองกับหัวหอมครับพี่น้อง มากินกับเข้ากันดีขนาด โอ้ ซั่วสิได้กินพี่น้องอย่ารำคาญเด้อล่ะ <coughs> เนี่ยพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวครับ มาจากร้านเลยนี่ นี่ครับผม มาพี่น้อง ลองเบิ่งนำกันแซ่บๆ บัดนี้ เฮ้ย นี่ครับผม เต็มถาดเลยนะ ราคาสิอยู่ อันนี้สิ 8,000 บ่ อันนี้สิ 5,000 ครับ 5,000 วอน อันนี้ 8,000 8,000 นี่ประมาณเกือบ 200 5,000 ก็สิหว่าง 100 กว่าบาทครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ปลาหมึกเป็นโตๆ เลยครับ น้ำนัวดีขนาด มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเกาหลีมื้อนี้ เส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม มีให้เลือกหลายแบบพี่น้อง เฮาสิสั่งมากินกับข้าวก็ได้ครับ กับเส้นก็ได้ แซ่บพี่น้อง เนี่ย ปลาหมึกเพิ่นใส่มาให้เป็นโตๆ เลย สุดยอดพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง เพิ่นใส่มาให้นี่สิมีหอยลายบ่เขาเอิ้น หอยลายแล้วก็หอยแมลงภู่แล้วก็ปลาหมึกพี่น้อง หมู แล้วก็เครื่องอิหยังเขาเจ้าแนววุ้นนี่ ใส่หลายอย่างครับ นี่พี่น้อง เกาหลีเขาสิกินจั่งซี้ครับ พอเส้นเบิดเขาสิเอาข้าวลงมาเลย กับอันจาจังเมียนเนี่ย เอาข้าวไปคลุกกับน้ำพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เห็นน้ำแดงๆ สิบ่ได้เผ็ดคือจั่งที่คิดนี่พี่น้อง อาหารเกาหลีนี่ กำลังพอดีแซ่บพี่น้อง โอ้ อิ่มพี่น้อง ได้หลายโพดครับ กินบ่เบิด